สวัสดีครับมาอีกหนึ่งคอกนะครับผม คอกนี้21ตัวครับ ขึ้นครับ มันขึ้นได้แกแตกสมองโอ่ง <laughs> ชุดนี้คุณกี่เดือนนะครับ
อันนี้อยู่ที่2 เดือน 11 วัน
2 เดือน 11 วันครับผม
ตอนนี้นะ
ครับผม70 วันนะครับชุดนี้70 วัน
เส้นนี้ตัดเลยตัด
นี่ครับ
เส้นตัดนี้นะเส้นมันตัดรูปเห็นไหมล่ะ
เอานี้ตัดเลย
ตัด ได้
ใช้หมดเลยครับ นี่ครับ สวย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 71 วันนะครับชุดนี้71 วันครับ เจ้าของกำลังจะจูงขึ้นรถแล้ว ดู ปาดเปรียวเหลือเกินครับ <laughs> มันสู้กันเองต้องล้างสองเส้น กินอาหารกับฟางนะครับชุดนี้ครับเหมือนเดิม นี่ครับอาหารเขา แก้ไว้รอ
ดังไม่ได้แล้วดิน
เตรียมตัวแป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวข้างบนไม่เสร็จสักทีเลยนะ ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน
แก้รอไว้ก่อน
ปิดตัดออกเส้นเดี๋ยวตัดเลย ไม่วันนี้ไว้เฉยเวลามันดื้อกันตอนเย็นเนี่ย
มันลายกัน
โอ้จะไปนี่ต้องระวังเลยนะก่อนจะไปนี่
ต้องดูให้ดี
ต
ต้องตรวจสอบให้ดีนะ
เพราะว่า มันเล่นกันแรง
แต่งตัวบนรถก่อนนะครับ อ๋อ10 ตัวก็เพิ่มอีกตัวนึงเป็น11ครับ หน้า11หลัง11ครับ
วัวมันไม่ใช่ไอ้
วัวไหนเนี่ยแบบนี้มาจากไหนอะเชียงใหม่ป่ะ
ไม่สอด
แม่สอดเลย มันมีตื้นอีกนะ อืม
ตรงนั้นไม่เอาอีกตัวไม่เอาละ
ไหน
เนี่ย
อ๋อ ไปผมแน่นอีกเลย นี่ก็พอแล้ว
ไอ้กระทิงเขียวเลยนี่เข่าอันนี้
อืม
ล่อคนนั่นล่อไปแล้วนะ
ฮะไม่ใช่ตัวนั้น
เออแบบมัด เนื้อเข่า ผมจะนานจักรยาน
เดี๋ยวหน้ามันเอามานี่ลุง
เอาหน้าไปไว้
ไม่รู้
ฝั่งนู้นนะ
อย่าไม่เตะแล้วโอดตัวเนี้ย นี่นะ เตะกระทิงข้างฝาเลย
<laughs> ไม่กระเด็นไปไหนแน่เนาะ
ลงไปไหนไม่ได้แต่
<laughs>
เต็มเลยล่ะปั๊บเลยล่ะ
ลุงอ่ะ แกล้งผมด้วย
เต็มอ่ะ วัวมันไม่ค่อยมีใครดังเรื่องผมเลี้ยงคนเดียวผมก็
เชือกหน้ามา
ฮะ
เชือกหน้ามานี่
ไปจับหน้าที่ เอ้าเขียวไปไหนล่ะ คุ้นขนาดนี้
คุ้น
มันจะวิ่งขึ้นอยู่แล้ว
อะไร อะไร
นะ ค่ารถผมขอจากบ้านกำนันยักษ์มาเนี่ยขอ2,500โอ้โหแพงเงี้ยวพอมาถึงที่ที่ ให้ผม12,000อ่ะ
ให้มากแกนะ
ก็ได้เห็นตัวกัน ตอนนั้น2,500ยังต่อแล้ว
ให้ละ12,000เลยอ่ะ
ผมมาที่จ่าย12,000เลย
น้ำ
จงก่อนก็ได้
จะขึ้นวัวชนขาหักได้
มันหักได้ไงนะ
ก็ยังไม่รู้ยังคนทำมากระสาวไปเลย
มาที่เอา
สองคนแล้ววัวชนอ่ะนึกว่ามันเป็นวัวชนกลุ่มมัน
ไม่เกี่ยวหรอกมั้ง
ไม่เกี่ยวเนาะ
อืม
ที่คนเลย เขาเรียกว่าตายสองตัว
วัวมันไม่ค่อยมีเจอคน ว่าไง
ว่าตัวนั้น
น้ำลายตุ้หน่อย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ได้ไม่เป็นไร
ขอบคุณครับเดี๋ยวแผลมันแห้งเดี๋ยวไปพักไอ้พวกนี้นะรอบหน้า
ได้ไม่เป็นไร
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไม่เอา มันถ่ายไปก็ได้ ตัวนู้นไม่เอาเด้อตัวขาวนู้นเขาไม่เอา
เอาแบบนี้นะ
ไม่เอาก็ไม่เอา
ได้เนาะ
ไม่เป็นไรมันมีอยู่
มีตัวเลือก
วัว20ตัววัวตั้ง40 50เราไม่ได้เราไปดิ
เอาขอบคุณครับ ที่เข้าใจ
ต้องได้มาขึ้นตัวแล้วเนาะ
ให้เอาไปให้มาให้ เอาไปได้ ไอ้พวกอื่นนี่ตลาดมันทำของตลาดที่เฉพาะเราเอง
ฮะ
มันหายแล้วอ่ะ ลุงแห้ง แห้งเชื่อมั้ง ครับน้ำมันตัวเดียวนะที่ว่าเขาตีคืน
ถึงงานแล้วงอเนาะ แล้วเขินก็ต้องอย่างนั้นแหละ
ลมพัดดีว่ะ บรรยากาศดีนะครับลมพัดตลอด
มันหลุดไหมยังไง
เอาลงมาเร็ว เร็วเขาจะพาไปเที่ยวแล้วตีตัวยาวเร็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 ววิ่งวิ่งเร็วเร็วเร็วมาเร็วเร็ว
โอ้โห
แม่เขาตกไปเร็วเร็ว เร็ว เร็วเร็ววิ่ง วิ่งเดี๋ยวพี่จะตก
<laughs> ไปขี่บนรถไปขี่บนรถ
ไอ้ที่จะดับไงก็พันมือ ได้มาได้ตัว
เฮ้ เฮ้ล็อกล็อกล็อกเฮ้ยตามมา
เบาใจเย็น
เนี่ยครบแล้วเนี่ย
นั่นด้วยครับนั่นด้วย พี่กี่ตัวแล้วพี่
ไหนนะพี่หยง
2 3 4 5 6 7
7 7
ไปตัวนี้ตัวสวยตัวนี้ตัวที่8
เฮ้ย ลงไป
เอามาอีก3 8ตัวครับนี่8แล้วนะครับ
ตัวนั้นระวังนะตัวนั้นระวังนะ อัด นี่เลย นะโอ้โห
มาแล้วครับตัวที่ 9ครับ
ซ่าดีนะมึง เดี๋ยวเขาไม่พาไปเที่ยวนะมึงดื้อ
ตัวนี้ไปร้องให้แมวได้ไหม
ฮะ
เดี๋ยว เอาหน้าเอา
ตัวที่10ครับ
นะทิ้งคันนี้เท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่แล้วที่นี่
9
ฮะ
10
10ตัวนี้ ตัวหนึ่ง
ตัว
อีกหนึ่งตัว
คันนี้ขึ้น12นะ
เท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
22อ่ะ
22นี่
11 11เอง หน้า11
หน้า11
หน้าไปเท่าไหร่แล้ว
เป็นแล้วครบแล้ว
อ๋อนี่อีก11
อ๋อข้างหลังนี่11ใช่ไหม
11เหมือนกัน
นี่ที่เท่าไหร่เนี่ย
ก็เท่า กับ12นะ เท่ากับตรงนี้12นะ
ไอ้ตัวนี้ตัวที่เท่าไหร่เนี่ย
1 2 3 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อีกตัวหนึ่งครบครับ
ก็เป็น12ใช่ไหมพอมันเข้าไปหน้าตัวนึงนะ
10นี่ขึ้นมาอีกนู่นตรงหน้าตัวเราถึงขึ้นมา
ไม้หนึ่งตัว
โอ้ตัวนี้อ่อนๆไม่ค่อยจะมานี่ต้องคนเลี้ยงจูงครับ
5 6 7 8 9 10 11 2ตัวแดง
กี่ตัวแน่
2ตัว เขาล็อกแม่เราเข้าไปตัวนึงงั้น
แดงขึ้นไปอยู่บนแดงอยู่บนนี้
ล็อกแม่เราเข้า
หน้าไปไหน
อันนี้มา
เอามาอีกตัวนึง
2ตัว มันจะครบพอดี
อย่าดัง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 อย่ามันนี่แล้วจะเดี๋ยว
อีกตัวนึง อีกหนึ่งตัวครับ
เนี่ยหน้าเป็น ได้ตัว
อ๋อ6 ล้อนะครับคราวนี้จะขึ้น9ตัวครับ ไปถ่ายใส่ลูกพ่วงนะครับตัวแม่เต็มแล้วนะครับ นี่จะไปถ่ายใส่ลูกครับ9ตัว
มัดไว้ว่านั่นแหละแต่ว่าโดนขาย ควายอะไรสักแล้วเกิดขึ้นมาจังเลยความที่ว่า ภาพตัวมันมาเลยนะ
ดูความสวยครับพี่น้อง สีได้ครับ ใบหน้าได้ใบหน้าคือใบหน้าวัวพม่าเลยนะครับ นี่ครับหน้าวัวพม่าครับ หน้าแก่ หน้าดี ไป2แล้วตัวนี้ตัวที่3อ่ะ
ลงฟ้าลงฝนมันจะเกินไหม
ก็มีบ้างล่ะ โอ้ตอนเย็นมันลืมเลยล่ะ
<laughs>
ตอนเย็นนี่ตึ้มลืมเลยล่ะ
โอ้ยเมื่อที่มาเมื่อเช้านี่ผมนะ
ฮะ
ตาม
ฮะ
ผมมาแล้วก่อนนะ อย่างนี้ก็เนี่ยผมเงี้ย
นี่
ยังแพ้
แฮะ
แพงชุดนั้นนะ
ไม่ได้ มันจูงคนอื่นมันจะวิ่งไม่ใช่เรากลัว เพราะว่ามันไม่เคยมีอยู่คนเดียว ไปไหนแล้ว
คนเลี้ยงคนเดียว
เห็นไหมแค่คนปัดเชือกมันก็กลัวแล้ว มันเคยอยู่กับผมไง มาลูกมานี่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 
ลูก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 
ลูกนี่
ใจเย็นลูกใจเย็นลูกไปแล้ว ตัวที่สี่ครับ ยังมีอีกหลายตัวเลยนะครับหลายชุดนะครับนี่ครับ ก็รอให้อายุดีๆอีกสักหน่อยครับเดี๋ยวจะมาเก็บของเขาต่อนะครับ ให้อายุเดือนได้นะครับ
ตัวนั้นมันกินน้อยหน่อยนะแต่ยาวไม่ได้นะถ้าฉีกขาดตัวนั้นอ้วนมา แล้วสองตัวนี้แล้วตัวนั้นเอาไหมสามตัวนี้ ทำไมมาไหนมาก่อนอันนี้ไม่ดื้อเอาตัวนั้นมาก่อน
ตรงไหน
เอาตัวนั้นมาก่อน ตัวนี้มันดื้อมันก่อนก่อนก่อน
เอาตัวไหนไป ตัวนี้ครับสวยครับ
แล้วตัวนี้ไปที่หลังเลยเทปเลย
โอ้
เอาลูก
มันกินเชือกหรือไงครับ
มันกัดกันหน่อย มัน ตัวนี้มันไม่ได้มันดื้อ ลืมบอกทำไม
ดูตัวนี้นะครับอายุได้ครับแก่ดีครับ
ตัวนี้ห่างหน่อยเด้อตัวนี้ห่างหน่อยเด้อตัวนี้มันดื้อ ห่างหน่อยเด้อ ตั้งแต่แรกแล้วล่ะ พุดเลย
เนี่ยเขาก็เลยเนี่ย
เจอมัน
<laughs>
ทำไมอันนั้นโคตรยัง
เปลี่ยนตัวครับ เจ้าของให้เปลี่ยนหรือเปล่าไม่รู้นะ เอาไม่เปลี่ยนนะครับ เอาตัวนี้ไป
ถ้าหากว่า เอาตัวที่สามเอาตัวนี้นี่ก็ได้
<laughs> พาวิ่งเลย
6
ยังอีกสาม เอาตัวไหนตอง ยังอีกสาม
ตัวเนี้ย สองตัวนี้แหละ ตัวนี้มัน
อ๋อคู่นี้เหรอ
สองตัวนี้แหละ มันกินเก่งอยู่
ไอ้คำ
คุณนี่เราตัวนู้น
ไอ้คำใกล้บุ๊ด
ได้ไม่ใช่ปัญหา
ได้ครับสามตัวนะครับ
นี่
เออนี่ แล้วก็คู่นี้
อันนี้เอาคน
คู่นี้
ไอ้ตัวนี้เอาคน
เอาคน
เอาเรื่องเลยเนี่ยนั่งใกล้ๆยังพุดเลย
โอ้ตัวนี้สวยครับ ไปครับ
ไม่ก็ต้องได้กิน
อือหือเดี๋ยว ตัวนี้ใช่ไหมตอน บุ๊ด
แล้วตัวนี้ตัว
เละเลยวะ
ทำนาคอยนี่น้อยมันได้กิน เพราะงัวฝูงเมีย คนไม่ได้กินงัวได้กินใช่ไหม
ทำนา ทำนายังไงก็ต้องได้กินแน่นอน อย่างอีกสองตัวนะครับ
ตัวนู้นน่ะเอาเขามาตัวนู้นน่ะ
ตัวนี้ตัวที่8ครับ นี่ครับ ยายหนึ่ง ยายตัวนึง ยาย ตัวนึง
7 นาที ต่อไป11 นาที ก็ได้แต่ก็ได้3
งัวยินมัน21ตัว บนขนุนมีกี่ตัวนะตัวลูกอะ
ตัวลูกมันมีตรงหน้า10เท่าไหร่หนูต้นลูกมันนะหนู12ไง
13 13นี่9เนี่ยเป็น22เนี่ยครบแล้วเนี่ย ตัวสุดท้ายครับตัวที่9
มันได้ตั้งแต่นะ
<laughs> เรียบร้อยครับผม
ได้ลูกก็ขับหางยาวดีกว่า
ตัวที่21นะครับ
ครบยัง
ครบ
ครบแล้วโอเค
9อ่ะ นู่นมัน12
12 กับ9 21
ถูกไหม
ถูกครับปิดท้าย ฝากติดตามด้วยนะครับผม
คิวค่อยไปทีหลัง
ถ้า Facebook ก็เพจของรู้รอบตอบโจทย์วัวขุนครับ
เดี๋ยวทะเลาะมวยกันอีกก็
ติดตามไว้ด้วยวิธีการ
เดี๋ยวกี้ให้มันล้มก่อน ทำไมเอา
ขุนวัวการให้อาหารวัวการคำนวณ
หาเชือกไป มัดข้างนู้นที
สูตรอาหารต่างๆนะครับ
เชือกเก่า
เพจ
ถ้าเจอลูกประกำมันเท่าไหร่แล้ว
รู้รอบตอบโจทย์วัวขุน
หลายโลแล้วโลกว่า
แล้วก็ร่วมกับตลาดนัดโคกระบือวังประจบครับอำเภอเมืองจังหวัดตากครับผม วันนี้มาขึ้นวัวอ้วนสวยๆกันหนึ่งพ่วง
เอาละคันนี้ไม่ไปแล้วหนู
ไปแล้วก็9 ตัวแล้วเนี่ย
ไม่มันไม่ขับไปไหนแล้ว
อีก2 ตัวไปไหน
จูซีน่าได้ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวไปชั่งรถหนักกันนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะจ๊ะ วันนี้ไว้เท่านี้ก่อนจ้า สวัสดีครับ
ตัวยังน้อย ยังเป็นอารมณ์เนอะ
เอาแรงขึ้นเลยนะ
แต่ตูดดำ
ไอ้เจ้าเฮ้ย
ตูด
เจ้า
เรียบร้อยครับคันนี้12ตัวแล้วครับเดี๋ยวจะขึ้น6ล้อครับ
เราก็ได้มาขึ้นแท่นเดียวกันง่ายๆดิ
ได้ครับ ขึ้นที่เดียวกันแล้วครับ ปิดท้ายเรียบร้อยครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
เดี๋ยวพวกจะว่าเอ้าโอ้ชิ้นที่ทำไว้จริงๆทำไว้ให้ต้องติดใจเลย มาเอา ยางมาก่อนยางยอดตอดมา
จะดำตุ้มมันเนาะ
ปิดท้ายดีครับ
ที่ไงเขาแบะเนี่ยขึ้นอ่ะหน้าโมโหจริงเลย
เชือกมา
ซื้อมายังไม่ทันเท่าไรเลยอ่ะ ของโกมีไหม
อะไร
ผ้าใบ
มีได้มันหนากันเนี่ย
มันนักไง
หนาก็ดีจริง
แต่มันนักไง
หัวมันนั่นมันไม่ค่อย
ไอ้เพราะหนานี่แหละเนี่ยมันหายไปเลยเนี่ย
โอเคครับ
มา
พอดึงไปไว้บางนู้นแล้วก็เราไม่ได้เก็บอ่ะ
ผมเดี๋ยวขึ้นอีกนะครับ ขึ้น12 ไปแล้วครับ
ฟิวดีเลยคือไปบางนึกอ่ะหายปั๊บ